หนึ่งวันทำอะไรบ้าง วันนี้จะพามาขยายพันธุ์ดอกบัวดิน เป็นดอกไม้ที่ออกดอกช่วงหน้าฝน แต่นี่มันจะปลายฝนแล้ว มันจะทันไหมเนี่ย บัวดินเนี่ยเขาชอบแสงแดดจัดๆนะ แล้วหลวงพ่อองค์ไหนชุดก่อนๆเอามาปลูกในร่มเนี่ย คือเวลาเราจะปลูกอะไร เราต้องศึกษาแล้วก็รู้ว่าต้นไม้แต่ละแบบมันชอบแบบไหน อาณาจักรพืชมีตั้ง 320,000 สปีชีส์อะ จะให้ปลูกพืชเหมือนๆกันได้ยังไง ปลูกต้นไม้มันต้องมีเทคนิคหน่อย อย่างปลูกบัวดินเนี่ยมันก็มีเทคนิคที่ทำให้บัวดินออกดอกได้ทั้งปีด้วยนะ สเต็ปนั้นค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้ปลูกให้มันติดหัวให้ได้ซะก่อน นี่เตรียมหัวเสร็จแล้ว แต่ลืมตัดรากทิ้งให้มันเหลือแต่ปุ่มรากนะสิ ได้อยู่หรอกมั้ง ปลูกเหมือนหัวหอมเลย ตัดโคนต้น ตัดราก แล้วก็ลงปลูก เวลาลงหลุมปลูกก็ไม่ต้องลึกมาก ลึกแค่ท่วมหัวเขาก็พอ หัวบัวดินนะ ไม่ใช่หัวเรา ต้นไม้ดอกไม้เนี่ย เวลาอยู่ผิดที่ผิดทาง ผิดน้ำผิดดิน การที่จะทำให้เจริญงอกงาม ออกดอกออกผลได้งามๆนะ มันยาก คนเราก็เหมือนกันนั่นแหละ ต้นมันอาจจะเจริญเติบโตได้ไม่ดี ต้นแคระแกร็น ถึงเจริญเติบโตเป็นต้นได้ มันก็ไม่ติดดอก ดอกมันก็ไม่สมบูรณ์อีก ถ้าเป็นซะขนาดนี้แล้วไม่ต้องพูดถึงการออกผลเลย แต่คนเราโชคดีกว่าต้นไม้ดอกไม้นะ ถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ดี เรามีมือมีเท้านี่ มีหนึ่งสมองสองมือ เราเดินออกมาจากสิ่งแวดล้อมที่แย่ๆนั้นได้ ในขณะที่ต้นไม้และดอกไม้นั้น ไม่มีแม้กระทั่งหนทางที่จะพาตัวเองออกจากสภาพแวดล้อมที่แย่ๆนั้นได้เลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ปลูกต้นไม้เสร็จแล้วควรรดน้ำด้วยนะครับ